สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจทุกท่านนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วเด้อพี่พี่เด้อเอาเข้ามาตามกันตอนเลยนะครับผมสำหรับแนวทางของเพื่อนไอ้ไข่นะพี่พี่เด้อไอ้มะขามเพื่อนไอ้ไข่นะครับผมเนาะของงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่พี่เด้อเอาแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเนาะให้มาเบิ่งสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับผมสถิติงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมนี่ งวดวันที่สิบหกตุลาคมนี่ให้มาตัวหนึ่งกับบ่เข้าเด้อพี่พี่เด้อเห็นบ่ครับผมบ่เข้าหลุดนะครับผมงวดนี้หลุดเด้อพี่พี่เด้อเห็นบ่ครับผมแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเห็นบ่งวดนี้หลุดนะครับผมแต่ว่ามีพี่ๆหลายท่านก็ยังคอมเมนต์เข้ามาถามกันคือเก่าอยากเห็นอยากพ้ออยาก ได้คือเก่าครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้เอาก็บ่เป็นหยังเนาะเอามาลงให้คือเก่าเด้อพี่ๆเด้อเพราะว่าจะได้ต่อจะได้เอาไปต่อเนื่องกันเนาะพี่ๆเนาะนี่วันนี้บ่เข้าก็คือบ่เข้าก็เอามาให้คือเก่านะครับผมเนาะพี่ๆหลายท่านก็อยากเบิ่งต่อเนื่องกันนะครับผมวันนี้บ่เข้าคือบ่เข้าหลุดคือหลุดเด้อพี่ๆเด้อเห็นบ่ครับผมนี่แนวทางก็จังซี่ล่ะมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่ๆเนาะเออนี่ตามดวงคือเก่าเฮาก็ได้นะครับผมนี่อีกงวดนึงตุลานี่แต่ว่างวดนึงตุลานี่เข้าเห็นบ่ครับผมให้ศูนย์เด่นศูนย์กับเข้าสองศูนย์เนาะพี่ๆเนาะเลขบ่หลายตัวนะครับผมตัวเด่นก็แค่ตัวเดียวนะครับผมเนาะนี่จับคู่ให้ก็แค่สองตัวเห็นบ่ครับผมนี่นะครับผมอีกงวดนึงนี่ครับผมนี่งวดวันที่สิบหกกันยายนก็เข้าเด้อพี่ๆเด้อนี่ก็เข้าคือกันสี่มาเม็ดเดียวกับเข้าสี่หกนะครับผมเนาะตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาสำหรับในงวดนี้มาแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับเลขเด็ด ไอ้มะขามเพื่อนไอ้ไข่นะครับผมงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมพี่ๆครับผมเอามาแล้วเด้อพี่เด้อเอาตามนี้นะครับผมพี่ๆครับผมท่านใดที่ขอไว้ท่านใดที่อยากติดตามหรือรอติดตามกันอยู่กับตามนี้นะครับผมหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตัวเดียวเม็ดเดียวนี่เน้นคือเก่าครับผมเอาเลขสวยงวดนี้เด้อพี่ๆเด้อเลขสวยมากนะครับผมเนาะตัวเดียวคือหกนะพี่ๆเด้อเด่นหกงวดนี้หลายสำนักมากกับเด่นหกนะครับผมเนาะหนารุ่นเด้อพี่ๆเด้อมีรุ่นเด้อพี่ๆเด้อหกผู้ใดติดหกไว้นี่ก็หนามีรุ่นนะครับผมตัวจับคู่ให้กับหกสามกับหกห้านะครับผมชุดสามตัวเก้าหกห้าเด้อพี่ๆเด้อเอานี่นะครับผมชุดเดียวเม็ดเดียวคือเก่าเน้นๆนะครับผมเอาลองเบิ่งพี่ๆครับผมงวดนี้จะแห้งจะปังกันอีกบ่นะพี่ๆเนาะลองเบิ่งอีกจักงวดนะครับผมเนาะว่าจะเข้าบ่ครับผมเออสถิติก็ดีเด้อพี่ๆเด้อสามงวดเนาะพี่ๆเนาะสามงวดพลาดงวดนึงก็ถือว่าโอเคอยู่เลขบ่หลายตัวน่าลุ้นน่าลองนะครับผมเนาะเสียก็บ่ได้เสียหลายนะพี่เนาะน่าลงทุนอยู่งวดนี้บ่ได้ลงทุนบ่หลายนะครับผมเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อมาก็จะเข้าใจกับพานนะครับผมท่านใดที่คอกันเข้าไว้ท่านใดอยากติดตามรับชมก็เอาไปเป็นแนวทางเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้นะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมฝากไว้เด้อพี่เด้ออย่าลืมนะครับผมถ้ามักถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำนะครับผมเนาะน้องก็จะได้มีกำลังใจไป ซอกหาไปค้นหาแนวทางที่ น่าติดตามกันเอามาให้พี่ๆไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันอีกคือเก่านะพี่ๆเด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม